สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้แอดจะมาเล่าเมาส์มัดรวมความปังของน้องลิซ่าทั้งจากงานโคเชล่าและซีรีส์ดังอย่าง The White Lotus ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างจุใจกันไปเลยค่ะและถ้าเพื่อนใหม่กด subscribe พร้อมแล้วพวกเราก็ไปฟังกันเลย เริ่มที่ความปังของน้องมุกใน The White Lotus กันก่อนเลย ต้องบอกเลยว่าแอดประทับใจกับบทบาทการเป็นนักแสดงครั้งแรกครั้งนี้ของน้องลิซ่าสุดๆไปเลยค่ะเพราะลิซ่าเลือกและพยายามไป cast ด้วยตัวเองในซีรีส์ที่โด่งดัง ยังไม่พอลิซ่ายังได้รับบทเป็นน้องมุก หญิงสาวชาวไทยที่อัธยาศัยดี ไม่มีพิษไม่มีภัยใส่ซื่อบริสุทธิ์ และเป็นคนที่คอยผลักดันคนที่ตนรักให้สามารถตัดสินใจอย่างไม่ลังเลกับอนาคตและศีลธรรมอันดีงาม ลิซ่าสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความลึกความจี๊ดของตัวละครออกมาได้ดีเหลือเกิน งานสายตา ภาษากาย น้ำเสียงที่ถ่ายทอดออกมาการสื่อสารทุกอย่างมันดีไปหมด ผู้หญิงที่ยิ้มเก่งและเปล่งประกายอยู่ภายใน แต่ซ่อนไว้ด้วยความทะเยอทะยาน ฉันบอกเลยว่าลิซ่าตีบทแตกจริง มีซีนน้อยแต่บทเด่นมากโผล่มาทีแบบมีชั้นเชิง ส่งเสริมให้เนื้อเรื่องมีอรรถรสขึ้นมาทันที แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นการแสดงครั้งแรกของลิซ่า ยิ่งซีนจบนะ น้องสวยมาก ชนะเลิศสุดๆ I love energy เนะแทบรอไม่ไหวแล้วกับ actress LISA ว่าเรื่องต่อไป LISA จะเลือกรับเล่นบทอะไร ให้พวกเราได้ตื่นเต้นกันอีก บทนางเอกต้องมาละปะ พวกเรามารอภูมิใจกับความสำเร็จของการเป็นดาราของน้องลิซ่ากันจ้าเลย และจากการที่ลิซ่าได้ถูกเลือกผ่านการ cast มาอย่างยากลำบากจนได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ และสำแดงความสามารถในการแสดงให้ทุกคนได้เห็นเป็นประจักษ์ ก็ทำให้คนรักทั่วบ้านทั่วเมือง จนเกิดเสียงชื่นชมจากผู้คนทั่วโลกของจริง รวมไปถึงคนเจ๋งๆในแวดวงของวงการนี้ด้วย อย่างคุณเบสคาร์ฟนักเขียนที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่และเป็นนักข่าวของนิตยสาร The New Yorker ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์อัปเดต ไอ จี Story ชื่นชมตัวละครน้องมุกว่ามุก is casually the perfect villain a great Helen Troy arc Lisa forever มุกคือตัวร้ายที่ perfect ไร้ที่ติ เป็นพล็อตดำเนินเรื่องที่ยิ่งใหญ่ของเฮเลนแห่งกรุงทรอย ลิซ่าตลอดกาล ยังไม่พอค่ะ อาริอานา กรันเด นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังชาวอเมริกัน ยังได้มากด follow ตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าอีกด้วย เพราะอาริอานาเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์ The White Lotus ในซีซั่นนี้ นางไปกดถูกใจให้กับวิดีโอของ The White Lotus ตั้งหลายครั้งเลยนะคะ แถมไป follow นักแสดงหญิงทุกคนของ The White Lotus ซีซั่นสามเลยด้วยกรี๊ดมาก นี่พอสอโดนน้องมุกตกเขาอย่างจัง ชอบในการแสดงของน้องลิซ่าจริงๆ เห็นไหมว่าซีรีส์มันดังขนาดไหน ขนาดที่ว่านักร้องชื่อดังที่ไม่ค่อยมีเวลา ยังต้องหาเวลามาดูมาติดตามมากด follow เลยอยากคิดดู ดังนั้นการที่ลิซ่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในซีรีส์น้ำดีเรื่องนี้ ที่มีการันตีด้วยรางวัลมากมาย ซึ่งในส่วนของการ cast ก็ว่าผ่านยากแล้วนะ แต่สิ่งที่ยากยิ่งกว่าก็คือ การทำให้คนไม่ด่าไม่ติใน part ของการแสดง ความ acting ต่างๆ เอ่ยใดทำยังไงให้รอดตรงจุดนี้มาได้ก่อน มันต้องเก่งในเรื่องการแสดงขนาดไหน มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ เอางี้ มันไม่ใช่แค่รอดด้วยซ้ำแต่กลับทำให้คนยกย่องไปอีก ยิ่งเป็นคนดังอย่างน้องลิซ่ามาเล่นด้วยแล้ว มันยิ่งสร้างกำแพงอคติให้คนดูไว้ก่อนอยู่แล้วแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าข่าวที่ตามมา มีแต่คนชื่นชมในการแสดงของลิซ่าเป็นเชิงบวกไปหมด นี่แสดงว่าลิซ่าทำได้ดีมากจริง เลยทำให้คนวิจารณ์แสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ยืนยันตรงจุดจุดนี้ว่าลิซ่าควรค่ากับคำชม สมมงจงใจโพสต์ลงโซเชียลกันรัวๆ แอดดีใจและภูมิใจกับลิซ่าตรงจุดจุดนี้สุดๆไปเลยค่ะ และในส่วนของตัวซีรีส์อย่าง The White Lotus Season สาม เองนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงามเช่นกัน กับจำนวนสถิติยอดผู้ชมที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมากันไปเลย โดยในตอนสุดท้ายสามารถดึงดูดจำนวนผู้ชมได้มากกว่า หกจุดสอง ล้านคน เพิ่มจากตอนก่อนหน้านี้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอ ถ้าเทียบตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ สาม นี้กับตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ สอง ในซีซั่นที่ สาม มีผู้ชมมากกว่าเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเทียบกับตอนเปิดตัวในซีซั่นเดียวกันนี้ ยอดดูเติบโตมากขึ้นกว่า สองจุดห้า เท่ากันเลยทีเดียว ยังไม่จบ ซีซั่นนี้ยังครองอันดับหนึ่งบน เอช บี โอ Max ในทุกอาทิตย์ตลอดทั้งซีซั่นทั้งในประเทศและทั่วโลกกันไปเลย โอ้โหแตกแตนมากแม่ ส่วนคะแนนในเว็บไซต์การจัดอันดับภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์อย่าง Rotten Tomatoes หรือเว็บมะเขือเน่านั้น ปรากฏว่า The White Lotus Season สาม ได้ถูกรับรองเป็น Certified Fresh ที่ แปดสิ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นมะเขือเทศสดกันไปเลยจ้า เย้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  ดีใจกับลิซ่าและนักแสดงทุกๆท่าน ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ เห็นตัวเลขแตกๆแบบนี้แล้ว ทุกคนคงหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ ซึ่งทางทีมงานซีรีส์ The White Lotus Season สาม ก็ได้จัดงาน After Party ณโรงแรม Westlake Village California โดยน้องลิซ่าได้ปรากฏตัวในลุคสุดเปรี้ยวเฉียวฉีก See Through Fashion Week ยังไงว่าลิซ่าใส่ชุดอะไรมา โอ้ยแม่ละยังชอบ เอาอีกเอาอีกนะคะหนุนโลก มันจึ้งสะกดทุกสายตา ความเดรสชุดยาวผ้ายืดถักมือ เรียงเส้นมีลูกเล่นอย่างปราณีตทั้งหน้ายาวถึงตาตุ่ม ความยุ้มเป็นเส้นเอ่ยใด ระยงระยางยังไงให้สวยขนาดนี้ก่อน สวยจนฉันอยากจะบวชให้ สวยจนฉันอยากจะไปกรี๊ดอยู่หน้าบ้าน ชีเสิร์ฟได้แบบเกินต้านอีกแล้ว บทจะแซบก็แซบได้แบบตะโกนเหลือเกิน หันหลังมาทีก็คือว้าวไฮสุดๆ เอาให้สะพรึงตะลึงโลก เป็นโค้งเป็นวาวไปหมด บอกเลยว่าชีน้องเลือกชุดนี้เข้าร่วมงาน after party ได้อย่างมีคลาส get fashion ที่สุด เซ็กซี่แบบ so stunning สวยพุ่งสวยสับไม่หลับใน สวยระดับโลกของจริง ความมั่นกล้าที่จะโชว์หุ่น โชว์ curve ที่อุตส่าห์ปั้นมาเป็นปีๆของเขาดีจริงก็ต้องอวดกันไปเลย จะเก็บไว้ทำไม ความอกความเอวความโพเอยใด มันสับมันขับผิวสีน้ำผึ้งความออร่าเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง มันสกาวกร้าวใจมาก สวยแพงระดับนี้เห็นแล้วต้องกรี๊ดออกมาเลยล่ะค่ะ แอดชอบชุดนี้ที่สุด เป็นชุดดำที่ถูกต้อง มันไม่มีอะไรผิดเลย ชุดเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ทำไมมันฮอตจนไม้เรียวสั่น เป็นคนแฟชั่นที่ get แฟชั่นสุดๆ โอ้ยฉันอยากจะเห็นชุดที่ลิซ่าจะไปใส่แสดงในงานโคเชล่าแล้ว ฉันลุ้นมาก มันต้องปังแน่ ซึ่งในส่วนของงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่าที่จะมีจัดขึ้นนะแคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ นั้นน้องลิซ่าของเราก็จะไปทำการแสดงในวันเสาร์ที่ สิบสอง และเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบ นาที รวมเวลาการแสดงทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าสิบห้า นาที เกือบ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มจุกๆกันไปเลย และจะแสดงบนเวทีซาร่าเต็นทั้งสอง week เลยนะคะ มันโคตรจะเลิศเพราะเวทีซาฮาราเป็นเวที อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุด เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะสวรรค์คน love อี ดี เอ็ม เลยก็ว่าได้ มันแจ่มมาก แถมมี production ที่ใหญ่ที่สุด เป็นรองก็แค่ main stage เท่านั้น คนที่จะได้ไปแสดงเวทีนี้ ต้องเอาเวทีอยู่จริงๆ จะมาอ่อมจะมามอมไม่ได้ และจากเสียงลือเสียงเล่าอ้าง เสียงที่เข้าข้างชื่นชมถึงการแสดงของลิซ่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆ LISA ก็มักจะได้รับคำชมจากสื่อทุกประเทศเสมอ เป็นที่ฮือฮาตลอด จนถูกกล่าวขานว่าเป็นมืออาชีพด้านการ perform มีศักยภาพมีคุณสมบัติแบบขั้นสุด สมมงทรงคุณค่าคู่ควรกับการเป็นศิลปินอันดับต้นๆที่มีผู้คนต่างรอชมโชว์อยู่ทั่วโลกอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น เวทีนี้ยังเป็นเวทีเดียวกันกับที่ลิซ่าเคย perform เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในฐานะสมาชิกวง BLACKPINK ด้วยนะคะ ที่ลิซ่าเคยไปสร้างตำนาน Ponytail Rapper ตำนานนักร้องหญิงแรปที่ปัวปัง จนมีสาวโยนเสื้อในขึ้นมาบนเวทีนั่นแหละ ชีน้องเลิศตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แถมยังทำให้ยอด follower ใน ไอ จี เพิ่มขึ้นวันละเป็นแสนฟอสองสามวันติดๆกันเลยทีเดียว ฉะนั้นปีนี้ที่ลิซ่าจะได้กลับมายืนบนเวทีซาฮาราลิซ่าจะกลับมาประกาศศักดาอีกครั้ง มันจะต้องปังอย่างแน่นอน เพื่อนๆตื่นเต้นกันแค่ไหน กด pause ไว้แล้วเมนมาได้เลย นึกถึงภาพ นึกถึงเพลง ความเพลงใหม่ที่ลิซ่าไม่เคยแสดงโชว์ที่ไหนมาก่อน ความสดใหม่ ความเซอร์ไพรส์ที่ชีจะเสิร์ฟให้เราต้องจัดเต็มอย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วง บัมนี้มีแต่เพลงมันๆ สนุกสนุกๆทั้งนั้น พร้อมโดดพร้อมโยกตามกันได้ทุกพื้นที่ มีลุ้นก็แค่การรีมิกซ์เพลง พอลิซ่าเคยบอกว่าอยากทำเพลงแนว อี ดี เอ็ม ซะด้วย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาให้มันตื่นเต้นแบบขั้นสุดกันไปเลย ลิซ่าไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยจริงๆ ความเป็น the best performer ที่ไม่เคยถูกจับได้ว่าอ่อมบนเวที มีแต่ energy กับ inner ความ queen ตัวแม่ นี่แหละ นี่แหละ คือสิ่งที่ฉันภูมิใจในตัวลิซ่าที่สุด Mother is mothering พวกเรามานับถอยหลังกันอีก สาม วันเท่านั้น ลิลลี่ทุกคนก็จะได้เห็น LISACHELLA กันแล้ว มา hype ลิซ่ากันให้เต็มที่เลยนะคะทุกคนเพราะงานนี้น่าจะเป็นงานเดี่ยวใหญ่สุดท้ายก่อนที่น้องจะกลับไปงานวงแล้ว ดังนั้นพวกเราต้องมารวมพลังกันให้สุดๆไปเลย และแอดก็เดาว่าเพลงเปิดโชว์โคเชล่าครั้งนี้ลิซ่าน่าจะมาเป็นเพลงไลฟ์สไตล์ป่ะ เพื่อนๆล่ะ คิดว่าเป็นเพลงอะไรก็เม้นมาเดากันเล่นๆจ้าเลย ปั่นกระแส LISACHELLA กันหน่อย แอดก็ขอให้วันนี้ทุกคนปังปังปังเหมือนกับทุกความสำเร็จของลิซ่าเลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากๆรักรักรักไปบ่อยๆสิคะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.